เคยได้ยินปะ
อืม
อ่าอ่า
หวานไม่หมาว่าเดี๋ยวกัน
นัดนัดกดกดแอดทีมเก้าไปกันได้เก้าลิงก์ทีมเก้าเลยไหม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่ออกจากห้องไปเลยอะไรเงี้ย
มันเล่นกันมา
เนี่ยพวกนี้ไปเชื่อมาทีมเก้าอันนี้เชื่อเอ็นไหม
มันเพิ่งมันออกไปเดียวมันเพิ่งนี่
โบนู
มึงดาวล็อกมา
โบนูออกกลุ่มไปเลยถึงปากาล็อกมาแล้ว
ออกห้อง
แม่ตาตาไม่ได้มาถึงที่นะ
มันได้บางที
เล็กเลยมั้งไงเดี๋ยว
ฤดูร้อน
ไอ้ที่เจอเลยดูร้อนนะ
นั่นเลยกับกับสิบสอง
Double
อ่า
สิบสองกับฤดูร้อน
นัดนัดไปบอกกันว่าเต้นเต้น
สิบ เลือกเมืองได้เลย จากเวิลด์ครับ
นัดบอกก็บอกไปแจ้งกันว่าเต้นเต้นเต้นไอ้กิจเต้นซุนสิ
สี่
แล้วทำไมทอยทอยออกสิบอ่ะเมื่อกี้
เลย
Double สิบ
เรียบร้อยจะโดนคูณห้านะถ่ายคลิปด้วย หมวกออกสิบเลยเคย
Double หก ตาฉันแล้ว Double สิบ ตาฉันแล้ว Double แปด
เนี่ยเกล้งมาเลยนางอยู่กับปีนี้
ตาฉันแล้ว
น่าเล่นไหมอ่ะ
เก้า
นัดเล่นเล่นมันมา นายนายใจกูมา
Double
เอ็นเอ็นไอ้เตียวช่องคนนั้นมาเวลาเจือน อืม
Double
ไม่เม้นเลยนี่
เจ็บวัวกันนี่
ทอยอะไรอะลอนดอนเหรอ
นักเกเอสไอตัวยี่แปดมา
สิบเอ็ด Double สิบสอง เสี่ยงดวง
นักเกหลับตัวนี่มาว่าเอ็ดมินเลย
เอาอะไรอะ
มันมันมันชวนกันเองก็ยังไม่ได้ดิใช่ไหม
เควสไม่ตอบ
ไม่มีเวลามาคิดอยู่ตอนนี้มึนไปนั่นนะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เล่นเลย
สิบ ตาฉันแล้ว
โอเค
นักเกแล้วรอนะกู
Double สี่
งานมันเนี่ยหน้าเบอร์เลยนะ
ตาฉันแล้ว
เราไปได้อะไรกับเรา
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่าเก่ากับที่พ้นไหน
โบเนีย
ไม่ว่าแกนี่
อ๋อ
เงาไปด่ามึงเก่าไม่ด่า เหม็นสักคนหนึ่งเป็นไปได้เหรอวะ โอ้ยหนักเอ็นเลยเหรอ
Double สิบสอง
เอ็ดเปิดมันเดือดใจนี่
อย่าเอาเมืองฉันไป
ทอยสิบสดมางั้นอ่ะ
เก้า
เจ็ดเมย์แบบนี้เจอเจ็ดเมย์ไม่ใช่ดี
เจ็ด ตาฉันแล้ว
นั่นแล้วแต่เจอมันก็ไม่ใช่ดีเจ็ดเมย์นะที่กูรู้ในเกมมันไม่ใช่เจ็ดเมย์เฉยเลย
หนักเห็นไหมหนักกับเบนเฉย
กูว่าในเกมแค่ก็ไม่ใช่
นาเก้ลองช่วยเลยลองออนเลยผมจ่ายมันออนแล้ว
สี่ ไม่นะ
เหยียดไม่มาบินตอนเบิ้ลแล้วเรา
ยึดเมืองได้แล้ว เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
สิบสองอะไรนะ
ดูร้อนนะ
สิบสองกับสิบเก้า
มันไม่ใช่ดู
จิบกามันเจ็ดเมย์เจอ
เจ๋งอะ
เลยไม่ใช่เจอเจ็ดเมย์
อ่า
มันของไม่มาเลย
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ขึ้นเลยจ้ะขึ้นได้จ้ะ ว่ามันขึ้นเลยอันนี้ในเกมแต่มันไม่ยอมออนพวกเป็นนี่ ยิงชวนได้นานแล้ว
อย่าเอาเมืองฉันไป
มาต้องคนเลยมา
เดี๋ยว
นาเก้ช่วยนัดมาก็ได้มันได้เปื่อยนัดช่วยนัดเลยมา
ห้า
ช่วยนัดในเกมในเกมมาก่อน
หนักเก้าเลยหนัก
อัดนัดเปื่อนอยู่ในเกมมาได้ป่ะ
ตาฉันแล้ว
นี่อะไร
ครับเนี่ยนะแกชวนมารุ่งการเลยเหรอ
มันตายตอนนี้กันสิบสอง
โอ้ย ปิดไม่ได้อีกอะสามนี่ไอตีไอ เลขาตัวยากอะเริ่มสาม
ดูลอนไปได้ดาว
เคยยิงสิบสองมาจบเลยก็ได้
กำ
โอ้โหบินอีก
อย่าเอาเมืองฉันไป
ได้ไง โอ้เย็ดแม่อาเทน่าใส่บินด่วนเนอะ
เจ๋งอะ
ไปทอยสี่ก่อนนะ
อ่าอ่าสี่สิบสองเลยก็
เออเมืองถูกยึดไปแล้ว
เหนื่อย
Double
กรรม
สอง
อะไรของเคยเนี่ย
คนเชิญก็ไม่มาบายแล้ว
วัดด่วนเลยก็ได้
สอง
เออเอา ออกคลิปนั่นเนี่ย
อย่าเอาเมืองฉันไป
แป๊กสองทีแล้วนะ ออกคลิปแป๊กสองทีแล้วนะ
เจ็ด
ในเกมเมสไอ้นั่นในเกมเดียว
เอ็ดเร็วพุ่มเร็ว
เชื่อนั่นแล้ว
เออ
ตาฉันแล้ว
ถึงโบนุเชื่อไม่ได้แล้ว
เนี่ยได้คนถึงไม่มา
เอา
ไม่มากเพราะเช่นเลยเหรอ
Double สอง ตาฉันแล้ว สิบ
โอ้โห เดี๋ยวผมช่วยนายก็ได้
นี่ไงแคบรูไปเลยนี่
เดี๋ยวผมช่วยนายก็ได้เดี๋ยวจบแล้ว
นี่หนักเก้าเลยนี่ไม่แคบรูเลยนี่เจอนี่สองไม่เก้า
Double สิบสอง
บินไป
เจ๋งอะ
ถ้ามา ถ้ามาแกนะแกเห็นลงคุณนะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
คะ อุ้ยบินด่วนออกอีกแล้ว
เจ็ดแม่กี้
เมื่อวาน
อูบาดบายเหยียดแม่เกม นาเอ็นเอ็นอยู่เลยนะแก
ตัวเราอะ
วินโดนออก
ปาวิตัวนั้นเนาะ
แค่ไปลงโตเกียวนะ
เคยรอจบเลยอันนี้ลงปารีสก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาไงดีวะเนี่ย
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ลงปารีสก็ได้มันไม่มีเมืองจบอยู่ดีมาเดี๋ยวเบิ้ลไปจบอยู่ดีเหมือนกัน
หนักเก้าเลยนะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อย่าเอาเมืองฉันไป แปด
ไม่หนักไม่เก้าอ่ะ
ดวงดวงอุบาทกวาดกุดไม่มีแล้ว
หนักเก้ามาเร็ว
อย่าเอาเมืองฉันไปแล้ว
โอ้
เช็ดแฮมที่บันนี้ตัวออกซ้ำ
สาม ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เจอคู่คู่อีกแล้วอะเมื่อวาน
Double สิบสอง
เล่นก่อนได้ไหม
มันไม่มาดิ
แถวแรกน่ากลัวแล้ววะ
อืม ฮะ
ไม่ขึ้นไม่มาเลย
ไม่มา ผมเก็บไปเลยเดี๋ยว นี่
เก้า
ลองเนี่ย มาสักคนเนาะ
เย้
อะไร
มาสักคนเนี่ยคุยกันนั่นเชื่อนเดี๋ยว
ครับ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
แก้ปะ
แปด
ทอยแก้หรือทอยคนนะเมื่อกี้
ห้า
ทอยแก้
ตาฉันแล้ว
อะไรวะทอย
แปด ไม่นะ
ไม่สามารถรับคำเชิญ เรา
ยึดเมืองได้แล้ว
มันถ้าไม่กินมันเบิ้ลจบได้มันสิบบอก
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เรามาเอ็ดก่อนดิ เหมือนไม่การนั่น เรารับคำเชิญ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้ไหม
มาเสร็จเลยเด้อ
ยินดีต้อนรับค่ะ
การดาวนะ บอกว่าผมเชิญอยู่
มามาไปเคยของเรามั่งทีนี้
เริ่มเกม
เฮ้ยเหนื่อย
แม่เอาเอามิวมาเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวโลนี่เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเล่นจบถึงไหนแล้วเกไปเล่นในเจอไล่ทีเอสนะ
เก็บเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นี่กันเนอะกี่ปี
ไม่ปืนสัก สกอร์ยี่สิบสี่น่ะเลยแต่ว่า
เก้า
สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ทีมเจ็ดนะอ่าหนึ่งอย่างมั้งตอนนี้
Double สิบ
เหนื่อย
ไอ้ที่ตั้งวะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไอ้ที่ตั้งไหนวะ
แปด
เหนื่อยนะเดี๋ยวพึ่งเหนื่อยปืนเป็นลมเลยนี่
แม่มันไม่ได้นะ
ตาฉันแล้ว
ไงปืนเล่นไหมล่ะ
Double สิบสอง
เหยียดเป็ดเนี่ยบินดีกันนั่น
เสี่ยงดวง
เคยรอก็รอรอรอดูด่วนนะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้
เนี่ยสั่งได้ดังใจอ่ะ ถ้ามันถ้ามันออกวันเนี้ยมันก็จะออกยาวๆประมาณห้าหกตาน่ะ
หก
พอหลังจากห้าหกตาก็อีกประมาณสักร้อยถึงสองร้อยเมตรอ่ะแล้วก็ไม่ออกอีกเลย
แช่งตัวเองอยู่แบบนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
แกด้วยแกเจอกับตรงไหนตะโกนว่าดัง
เนี่ยเธอ แล้ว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 มันหลุดหรือว่าอะไรวะน่ะ ไม่จ้างด้วย auto
แปด
อืมออ auto มาดูดด้วย
เจ๋งอ่ะ
วางเลยเคยรีบวางเลย เออวางสิบสองน่ารัก
Double สิบสอง
เบิ้ลสี่ไปเลยท่าน
สิบ
อ่ะยิงแอบยิงสิบสองเหรอ ทอยอะไรเมื่อกี้
สี่ ทอยห้าสิบสอง
ห้า ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้ติด skill ป่ะตอนที่ผมทอยสิบสองอะติดใช่ป่ะ อ้าวไม่ติด
เก้า
<laughs> เฉย มั่วมาแล้วในหัวตอนนี้
ไม่
หายแล้ว
ยึดเมืองได้แล้ว
โอ้ แม่งนัดแข่งตีเก้าไอ้สามทุ่มแข่งเล่นต่อแมตช์ที่สองสี่ทุ่มครึ่ง
อย่าเอาเมืองฉันไป Double สิบสอง Double สิบ อย่าเอาเมืองฉันไป หก Double หก
แค่เห็นที่มาว่าที่แบบเสร็จ
เก้า ตาฉันแล้ว หก ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
อืมนี่หัวใจบ้าง
Double แปด เจ๋งอ่ะ เออเมืองถูกยึดไปแล้ว Double สอง อย่าเอาเมืองฉันไป สิบ Double สี่ อย่าเอาเมืองฉันไป Double สี่ สิบเอ็ด เจ็ด ตาฉันแล้ว
เฟซอยู่ไหนอ่ะ
เก้า ไม่นะ
ออโต้ไหมอ่ะเมื่อกี้
ยึดเมืองได้แล้ว
พี่ปิ๊ก
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มองไหน
ราชบุรี
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว Double สอง
จะต้น
อย่าเอาเมืองฉันไป หก
จวนบาพิกกุลเหรอ
สิบ
ไอ้พวกนี้บนอยู่นี่ ไม่โดยได้หมื่นไม่ได้อะผม
สุพรรณนะ
แกจบไหมนะแก
ไม่ไง มันจบได้ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยเกมไม่ได้ไป กินเต้จบละ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เดี๋ยวนี้ได้เลย
มันเล่นต่อเล่นต่อ
Double สิบสอง
อ๋อนั่นนะ
Double สิบสอง
ออโต้เลยนะเปเลยกันเมื่อกี้ ปิดทีมเนี่ย โอเคนะ
ห้า
มานาแล้ว
เย้
ไม่เหลือ
ไอ้พวกนู้นไม่ตัวเดียวไม่ใช่เก่งดี
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
ไม่ดีอ่ะ
ไอ้อีกคนนะ
ตีปีตากัน
อ่า มันข่าวมาทางงงทำไรว่าเหยียดเมย์ปะนั้น
ไหน
โย่ไอ้เก่งเลยนะเลย เหยียดแม่ไม่ได้จ๊อบ
ได้
ไม่นะ
กูกล่าวโง่กันละ ตกตกจริงเลย
ยึดเมืองได้แล้ว
เบื่อ ฮะ เบื่อนี่
ไอ้แกเพื่อนนู้นมา
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เอ๊ะเลยไอ้ตัวที่โตมันไม่มาเจอดีตายเลย ก็ให้อีหลูดูร้อนโด ต้นเหนือ
มาถึงมันเจอในเกมมันตั้งใกล้ๆกันยันแม่ถึงผมเอ็ดเพื่อนในเกมไหม
ยึดเมืองได้แล้ว
ถึงอีกคนหนึ่งหนึ่งกดเล่นเฉย
อืมเทพิตักเจอคนลาว
เก้า
มึงมันไม่หรอ
จบได้ปะเนี่ย
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมันยังเก็บ
อ่ะมวยไต่วง นาตาเลยเลยนี่ จบเลย
แปด
มาแล้ว
อย่าเอาเมืองฉันไป
ไอเทพิตักไม่เชิญมาแล้ว
Double สิบสอง
ไม่เชิญมาแล้วอีก
นั่นแหละแบบนี้ถึงรู้มานี่
เอาเพื่อ
เจ็ด
ฮะ
อย่าเอาเมืองฉันไปตาฉันแล้ว
เตปิตาก็เจอ
เทพิตักมันเชิญมาได้ตัวเดิมมาเนี่ย แต่ตั้งแต่เนี่ยเบอร์ที่สองนี่แต่ไม่มานี่ นี่ตัวนี้
เพชรทอย
อยู่ได้หลงม่วงเลย
หก
ผมก็มึนไม่ได้นี่เหยียดแม่มเล่งไปเล่นไป
ทำมาเลย
ใช้การป้องกันไม่นะ
มาตาเลยนี่นะตัดจบ
ยึดเมืองได้แล้ว แปด ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว Double สี่
แม่นี่ว่าเราเอาให้แม่ดูดูเกม
สิบ Double แปด อย่าเอาเมืองฉันไป แปด ตาฉันแล้ว
เพชรทอยสิบสองเร็ว
ทอยสดนะ
สิบสองแล้วก็สี่
จบห้าไม่ดีกว่าเหรอจบแล้วเนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ย
ฮะ
เจ็ด
กรรม มันห้าเจ็ดเก้ามันจบแล้วไม่ใช่เหรอ ให้ผมทอยสิบสองตรงไหนนะ
แค่ แค่ก็มึนละ
สิบ
กรรมเลย ให้ผมทอยสิบสองแล้วเมืองจบอยู่แต้มขี้สามจุดเลยนะห้าก็ได้เจ็ดก็ได้เก้าก็ได้ โอเคแล้วไม่ต้อง มึนจะบ้ว
เจ็ด อย่าเอาเมืองฉันไป ฮ่าฮ่าฮ่า
เคยแจ้งตะโก
สวัสดีค่ะ
จมวังปีไอ้ไอ้นัท จมวังเยมามี
สงสัยคงต้องลากแล้วครับ